หลังจากที่เคยฝากผลงานการแสดงไว้กับภาพยนตร์เรื่องยอดมนุษย์เงินเดือนไปก่อนหน้านี้แล้วค่ะ ล่าสุดหนุ่มเต๋าเศรษฐพงศ์ ก็ได้เริ่มมาอวดฝีไม้ลายมืออีกครั้งหนึ่งกับการแสดงรับบทเป็นพระเอกเรื่องแรกอีกซะด้วย ว้าว ต้องติดตามให้ได้เลยว่าที่มาที่ไปจะเป็นยังไงบ้างน่าสนใจมากน้อยขนาดไหนในภาพยนตร์เรื่องประโยคสัญญารักนั่นเองค่ะ แน่นอนเป็นภาพยนตร์โรแมนติกดราม่านะคะที่เข้าฉายวันนี้ทุกโรงภาพยนตร์ที่ได้ประกบคู่กับนางเอกมากฝีมืออย่างคุณหมิวลลิตาปัญโญภาสด้วยด้วยไม่ธรรมดาลลิตาสถิตประภาสีนามสกุลใหม่เนาะ <laughs> แต่ว่าหลายคนถ้าหากว่าเป็นรุ่น สามสิบ อัพน่าจะรู้จักแน่นอนนะคะและที่สำคัญมาร่วมกันถ่ายทอดเรื่องราวความรักต่างวัยที่จะทำให้คุณต้องประทับใจในภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ ประโยคสัญญารักเนี่ยอยากจะให้ทุกคนได้ไปติดตามกันวันนี้วันแรกเลย แต่ว่าความน่าสนใจภาพยนตร์เรื่องนี้มากน้อยขนาดไหน และก็ ซาวด์แทร็กประกอบภาพยนตร์ที่หนุ่มเต๋าร้องได้อย่างไพเราะเนี่ยแหละค่ะ ล่าสุดก็เข้ามาอยู่ใน New Entry อันดับที่ เก้า ของ Sunshine Good Music Top ยี่สิบ Hit ของเราด้วยอ่าต้องติดตามกับเจ้าตัวเองกันแล้วกันนะคะ ดูซิว่าที่มาที่ไปได้มาเป็นพระเอกเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง แล้วก็ถ่ายทอดเพลงได้อย่างไพเราะมากๆเลยทีเดียวค่ะ ตอนนี้หนุ่มเต๋าอยู่ในสายกับฝ้ายแล้วเรียบร้อยไปทักทายกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเต๋าเศรษฐพงศ์นี
ครับพี่ก้อยครับ
่ จำได้ว่าเราเคยคุยกันบ้างแล้วเนาะ
ครับผม
<laughs> ดูเหมือนว่าจะเป็นคนคุ้นเคยไปซะแล้วด้วย มีอย่างเดียวค่ะ คือมาเจอเจอกันที่ห้องส่งนี้ดีกว่า <laughs> มีโอกาสหน้าเนาะจะได้มาทักทายกันที่นี่
ได้เลย ได้เลยครับได้เลย
โอเค
ครับ
ตอนนี้เต๋าโทรจากแถวไหนเอ่ย
อยู่ที่ออฟฟิศ True Fantasia ครับ
โอเค บรรยากาศที่กรุงเทพวันนี้เป็นไงบ้างคะ
บรรยากาศที่กรุงเทพวันนี้ก็ อ่าอากาศปกติเหมือนเดิมครับร้อนเหมือนเดิม
เย้ <laughs> เอ๊ะถ้าถ้าที่ภูเก็ตบอกว่าปกติต้องเป็นฝนเหมือนเดิม
อ่านี่ที่กรุงเทพก็ร้อนเหมือนเดิมครับ
โอเค อ่ะ ถือว่าอากาศก็ยังสบายๆอยู่เนาะ
ครับ
แน่นอนว่ามีโอกาสดีๆแบบนี้ที่เรามาเจอกันทุกครั้งไปก็ต้องมีซิงเกิลใหม่ล่าสุดมาให้เราได้ฟังด้วยอ่าแต่ว่าซิงเกิลนี้มันมีความพิเศษละสิ
ใช่แล้วครับ
ไม่ใช่แค่เพลงธรรมดาธรรมดา
ถูกต้อง
<laughs> เหมือนทุกครั้งที่เราเจอกันโอ้เอาซิงเกิลใหม่แล้วโอเค เจอกันคุยกันจบ แต่นี่ไม่ใช่ละ
ครับ
โอ้โห มีเรื่องที่อยากคุยกันอีกเยอะเลย
ได้เลย
<laughs> อ่ะแน่นอนวันนี้เรามาคุยกันนะคะ อย่างน้อยเนี่ยเต๋าเองก็มีผลงานเพลงออกมาก็ค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีเล่นเล่นละครเล่นหนังไปหลายเรื่องเหมือนกันเนาะ อ่ะเรื่องอะไรบ้างเอ่ยจำได้ไหมก่อนหน้านี้
ครับ ก็มีเรื่องแรกที่ออกจากบ้านเลยก็มี Coffee Prince ครับ
ค่ะ อือฮึ
Coffee Prince เสร็จแล้วก็มายอดมนุษย์เงินเดือน
อ่าค่ะ
ยอดมนุษย์เงินเดือนเสร็จก็มาถ่ายละครเรื่องคู่ปรับสลับร่างทางช่องสามครับแล้วก็
โอ้โห
ล่าสุดก็นี่เลยครับประโยคสัญญารัก
โอ้โห สุดยอด ตั้งแต่ออกจากบ้านมาเขาก็เลยไม่ให้เข้าบ้านเลยเพราะว่างานเยอะนี่แหละ <laughs> ไม่ได้กลับเข้าไม่ได้แล้ว
ไม่เข้าไม่ได้แล้วเข้าไม่ได้แล้ว ใช่
<laughs> เปิดโอกาสให้รุ่นต่อๆไปเนาะอ่า
ครับรุ่นสิบแล้วตอนนี้
อ่ารุ่นสิบเป็นไงบ้างเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ก็วิควิคที่สามผ่านไปแล้วนะครับผมก็ลุ้นกันต่อไปสำหรับแฟนๆ
อ่า ค่ะ
เอ เอฟ แล้วก็ ศิลปินในบ้านนะครับว่าใครจะได้เป็นตัวจริงเพราะปีนี้ก็เปลี่ยนใหม่หมดเลย
ค่ะ อ่า อ๋อใช่เขาเปลี่ยนกติกาใหม่
เปลี่ยนทั้งกติกาเปลี่ยนทั้งทีมงานที่เปลี่ยนหมดเลยครับผม
คอม เอ่อ commentator เปลี่ยนปะคะ
Commentator ไม่ได้ไม่น่าเปลี่ยน
ไม่น่าเปลี่ยนเนาะยังคงเดิม
นะครับ
<laughs> โอเคเพราะนั้นเราก็ต้องไปติดตามสีสันใหม่กติกาใหม่กันแล้วกันว่าจะเป็นยังไงบ้างก็อย่าลืมให้กำลังใจน้องๆด้วยเนาะผ่านไปแค่สองรุ่นแค่นั้นเองยังรู้สึกว่าจำความทรงจำของตัวเองได้อยู่ไม่ไม่ต้องซีเรียสมากมายกับเรื่องของ
ใช่เลยครับ ครับ
AF8 เนาะเพราะว่าถ้าสัมภาษณ์คนอื่นเนี่ยอย่างคุณบอยพิษณุอย่างเงี้ย เอ เอฟ สองรุ่น <laughs> อย่างพัชชาอย่างเงี้ยรุ่นเดียวของคุณบอยอย่างเงี้ย
น้าบอยน้าบอย
เออนะบอยนะบอยลุงน้าแล้วลุงบอยเลยนะบอยขาโจไปแล้วเรียบร้อยอะไรเงี้ยก็อันนี้ก็โอเคใกล้เคียงถือว่าบรรยากาศยังสบายๆอยู่ไม่ไม่ได้ทิ้งห่างบ้าน
น้าบอย ครับ
เอ เอฟ มากมายสักเท่าไหร่แต่ปัญหาคือไม่สามารถเข้าบ้านได้อีกแล้วแค่นั้นเอง <laughs> ก็ต้องทำงานถูกต้องโตละโตละตอนนี้บินได้แล้วสบายละอ่ะ
ฮะ ใช่แล้วฮะ ทำงานแล้วฮะ <laughs> ทำงาน
ถามก่อนว่าเรื่องของภาพยนตร์ที่มาเล่นประโยคสัญญารักเนี่ยทำไมเต๋าได้มาเล่นเรื่องนี้อะคะ
อ๋อทำไมถึงได้มาเล่นเรื่องนี้ใช่ไหมตอนแรกก็ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันพอ
ใช่แล้ว อือฮึ
ผมถ่ายละครคู่ปรับสลับร่างทางช่องสามกับพี่ออสบัณฑิตทองดีแกเป็นผู้กำกับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แล้วแกก็เลยรู้จักกับผู้กำกับ
อือฮึ
หนังเรื่องนี้
ค่ะ
แล้วผู้กำกับหนังเรื่องนี้ก็กำลังหาตัวพระเอกอยู่
อ่า
อะไรเงี้ยครับผมแล้วก็เขาเลยติดต่อมาแล้ว
ค่ะ
แล้วพี่ออสก็เลยแนะนำเต๋าไปให้เขาอะไรเงี้ยครับ
โอ้แสงออร่า
แล้วก็เขาเราก็เลยนัดคุยกัน
อือฮึ
อ่านัดคุยกันเสร็จปุ๊บเขาก็เลยโอเคตกลงเรื่อง
อืม
เราอะไรเงี้ยครับ
แล้วแล้วเต๋ารู้ตัวป่ะว่าทำไมเขาถึงตกลงเลือกเต๋าอะคะคือแสงออร่ามันออกใส่ลูกตาเขาตอนไหนเอ่ย <laughs> คือเขาประทับใจเรายังไง
เอ่อ
คือมี character ตรงไหนที่มันเหมาะกับตัวละครเรื่องนี้หรือเปล่าเอ่ยที่เขาแบบเออต้องเลือกต้องเป็นเต๋าล่ะอืม
เขา เขาไม่ให้บอกกับผมโดยตรงนะครับ
จริงดิไปแอบบอกคนใกล้ตัวเอาไว้
อ่าผมก็ฟังฟังจากที่เขาให้สัมภาษณ์จากที่อื่นมา
ค่ะโอ้โห
แต่ว่าเออก็มี
<laughs> ว่า
character ที่ใกล้ใกล้เคียงกับตัวละคร
อ๋อ
ตัวพระเอกนี้ก็คือแบบเป็นวัยรุ่น
ค่ะ
แล้วก็ อ่าดูบุคลิก character แบบดื้อๆนิดหน่อยเอาใจเอาใจตัวเองทำตามอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็น่าจะประมาณนั้นครับ
อืม อ๋อ อ๋อแสดงว่า character มาเลยอันดับต้นก็เลยเสนอตัวไปปุ๊บโอเคมีคนมีคนแบบเออเสนอว่าน่าจะเป็นเต๋านะน่าจะเหมาะก็โอเคเลยทันทีก็ได้มาเล่นเรื่องนี้เลยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เป็นไงบ้างคะกับการมาเล่นคือเล่นมาเล่นหนังก็ถือว่าโอเคเคยเล่นมาละไม่น่าจะซีเรียสอะไรถูกไหมคะแต่ปัญหาคือเล่นกับใครไม่เล่นดิมาเล่นกับพี่หมิวลลิตานี่สิ
ฮะ
<laughs> โอ้โห
ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ที่พลาดไม่ได้ครับที่เราจะได้มาเจอกับพี่มิวลลิตา
ค่ะ ค่ะ
เพราะเพราะว่าถึงไงเนี่ยเราอย่างน้อยเนี่ยเราก็ได้ประสบการณ์จากการทำงานกับพี่มิวแน่นอน
อืม ค่ะ
ครับผมแล้วก็ประสบการณ์จากเขาแล้วเขาคงจะจะทำให้เราแบบเรียนรู้อะไรได้เยอะครับ
อืมแล้วพี่หมิวเขาให้คำแนะนำอะไรบ้างคะในเรื่องของภาพยนตร์เรื่องประโยคสัญญารักที่ถ่ายทำด้วยกันเนี่ยค่ะ
ในการทำงาน อืมคำแนะนำ คำแนะนำก็จะไม่ไม่ไม่ค่อยมีคำแนะนำเท่าไหร่ครับก็คือจะเป็นการเล่น ในการเข้าซีนกันในการส่งอารมณ์กันมากกว่า
ค่ะ อ๋อรับส่งอารมณ์
แล้วก็ในการในการที่เราเนี่ยดูพี่หมิวว่าเอ้ยพี่หมิวเป็นคนยังไง
อือหือ
มองทำไมผ่านมาหลายปีแล้วเหมือนกันทำไมก็มีคนแบบรักพี่หมิวทุกคนเลยอะไรเงี้ยมีแต่คนชมพี่หมิวตลอดมีคนรักมีแต่คนปลื้มพี่หมิวอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อืมอยู่ในวงการมายาวนานมากอะทุกทุกวันนี้ก็ยังคงเป็นที่ปลาบปลื้มของทุกๆคนอยู่เหมือนเดิมอะเนาะ
ใช่แล้วครับ
อืม ค่ะเล่นหนังกับร้องเพลงอะไรยากกว่า
เล่นหนังกับร้องเพลงมันยากคนละแบบครับ
ยากคนละแบบ ยากคนละแบบแล้วแล้วตัวเต๋าเองชอบอะไรมากกว่าคะ
ใช่ จริงๆแล้วชอบก่อนก่อนที่จะมาได้สัมผัสวงการการแสดงนะครับก็คือชอบร้องเพลงแหละอยากเป็นนักร้อง
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่พอเรามาได้สัมผัสแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันก็สนุกดีนะ
อืม
แล้วมันก็เราก็ตั้งใจทำเต็มที่แล้วเราก็สนุกกับมันเราก็ชอบอะไรเงี้ยครับก็คือชอบทั้งสองอย่างเลย
อืมควบคู่กันไปได้แบบสบายๆเลยเนาะ
ครับผม ควบคู่กันไปครับครับ
ก็ไม่ได้มีปัญหาในการเอ่อลงตารางงานของตัวเองหรือว่าตารางการทำเพลงของตัวเองด้วยใช่ไหม
ไม่มีไม่มีครับไม่มีครับ
โอ้โหสุดยอดสุดยอดต้องบอกว่าเป็นคนที่เคลียร์คิวได้เก่งมากอะปุ๊บบอกเลยว่าตั้งแต่ออกจากบ้านมาทุกเรื่องทุกเรื่องทุกเรื่องมาเป็นช็อตๆมาเลยอะ
ครับ
<laughs> เป็น step มาเลยอะถ้านับทั้งละครทั้งหนังก็ปาก็ไปเรื่องที่สี่แล้วถูกไหมโอ้โหถือว่าเยอะไม่น้อยไม่น้อยนะคะแล้วกองถ่ายภาพยนตร์เรื่องนี้ประโยคสัญญารักเนี่ยค่ะให้อะไรกับเต๋าบ้างเอ่ยภาพรวมทั้งหมดอะค่ะที่เต๋าได้ร่วมงานกับทีมนี้ทั้งทีมเลย
<laughs> ใช่ครับครับ ทีมนี้เลยครับก็จะเป็นทีมที่ไฟแรงมากเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเพิ่งเรียนจบมาบางคนยังไม่จบก็มี
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
แล้วแบบว่ายังเรียนหนังสืออยู่ก็มี
ค่ะ
แล้วมามามาตีสเลดมาทำแบบเป็นผู้ช่วยเป็นอะไรเงี้ยก็คือแบบเป็นนักศึกษาเพิ่งจบใหม่ๆเลยเขาคือแบบ
อือฮึ ค่ะ
เป็นกองผู้กำกับก็เพิ่งอายุยี่สิบสี่เองครับ
พวกกับอายุน้อยมากอะขอบอก <laughs> เจ๋งมากเลย
อายุเยอะกว่าผมปีเดียวเองนะฮะเขาเพิ่งเรียนจบแล้วก็เขาก็คงไปหาทุนหาอะไรมาทำหนัง
<laughs> ค่ะ อือฮึ ค่ะ
เขาคงแบบมีของอะครับมีของแบบเขาก็คงมีบทมีบทหนังอะไรอย่างนี้เขาเขียนมาหลายปีแล้วเขาก็อยากจะทำหนังแล้วเราก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆก็คือแบบเราร่วมงานกับทีมงานใหม่ๆคนใหม่ๆก็คือจะได้ได้ประสบการณ์ที่แปลก
อือฮึเจ๋งมาก ค่ะ อืม
ออกไปอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยฮะก็คือคือจะเป็นแบบช่วยช่วยเหลือกันมากกว่า
ค่ะ อื
เพราะประสบการณ์ของแต่ละคนก็พอๆกันนะฮะทั้งนักแสดงแล้วก็มีมีพี่หมิวคนเดียวที่แบบประสบการณ์สูงแล้วนะฮะ
ม ค่ะ เยอะมาก <laughs> เยอะมา
<laughs> แล้วแล้วแล้วเราก็ต้องช่วยกัน
ก เออ ค่ะ
ก็แบบอันไหนผิดอันไหนถูกเราก็ต้องค่อยๆดูนะพี่หมิวก็น่ารักมากพี่หมิวก็คอยช่วยเหลือน้องๆตลอดเลยครับ
อืม มันเป็นเรื่องราวยังไงเอ่ยภาพยนตร์เรื่องนี้
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักในชีวิตจริงเลยในสังคมปัจจุบัน
อืม
ที่แบบว่าหนังเรื่องนี้พยายามจะเล่าถึงมุมมองของชีวิตคู่
ค่ะ
ที่อายุห่างกันขนาดนี้
อือฮึ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นแล้วความ
เดี๋ยวนะ ห่างกันขนาดห่างกันขนาดนี้คือ
ยี่สิบปีครับ
กับ
กับผู้หญิงที่อายุเยอะกว่าผู้ชาย
อืมแบบยี่สิบสี่บวกสี่สิบอะไรประมาณเนี้ยเปล่า
ผู้ชายอายุน้อยกว่า ยี่สิบยี่สิบกับสี่สิบใช่
เออมันน่าจะเป็นยี่สิบห้าไหมคะ <laughs> ทำไมมันจะให้ความรักสดใสไหมเออมันก็อายุยี่สิบห้าอะไรประมาณนี้ไม่ใช่
ได้ได้ ประมาณนี้ประมาณนี้
ยี่สิบสี่สิบแล้วเป็นหกสิบนี่คงไม่ใช่ถูกไหมเออ
ก็ อ่าก็แก๊ปมันจะประมาณนี้ก็คือแบบคนหนึ่งกำลังจะโต
เออฮะ อืม ค่ะ
อีกคนหนึ่งก็คือกำลังจะร่วงโรย
อืมค่ะ
อะไรอย่างนี้ประมาณนี้แล้วมันก็
ค่ะ
สวนทางกันความคิดความคิดความอ่านมันก็จะแตกต่างกันออกไปอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วแต่ว่าต้องมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมาใช้ชีวิตคู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมนี่เต๋าเองในส่วนตัวของเต๋าเองนี่ได้มีการไปเรียนการแสดงเพิ่มไหมคะหรือว่าเรียน acting เพิ่มไหมหรือว่าไม่ต้องเลยจากประสบการณ์เรื่องก่อนๆที่ผ่านมาแล้วก็สามารถที่จะรับส่งกันในบทในตอนถ่ายจริงได้เจอได้เลยอะค่ะ
จริงจริงๆแล้วก็มีมี หาเวลาว่างไปนะครับแต่ว่า
อืม
ก็ยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยมีโอกาสไปก็คือจะเวิร์กช็อปกันหน้ากล้องมากกว่าแล้วก็มีการแบบโทรไปปรึกษาเป็นส่วนใหญ่
อืม อืม
คือใช้โทรศัพท์เอาดีกว่าอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเพราะว่า ช่วงนั้นก็คือแบบทั้งหนังทั้งละครอะไรเงี้ยก็เลยไม่มีเวลาไปเรียนเพิ่มเลยแต่เราก็พยายามจะทำการบ้านให้ดีที่สุดก็เลยโทรไปถาม
ค่ะ อืม
ครูบิวครู acting coach ตั้งแต่
ค่ะ
เรื่อง Coffee Prince นะครับ
ค่ะ
ก็คือเราจะร่วมงานกันมา Coffee Prince
อ่าค่ะ
ยอดมนุษย์เงินเดือนก็เจอกับครูบิวอะไรเงี้ย
ค่ะ อ๋อ
แล้วเราก็เลยสนิทกันแล้วแบบว่าครูบิวเขาก็เก่งในด้านนี้อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็เลยแบบ
ก็
ไว้ใจเราก็ปรึกษาตลอดอะไรเงี้ยครับ
อืมปรึกษาหารือมาโดยตลอดเนาะถือว่าเป็นคนที่เจ๋งมากจริงๆแล้วไม่น่าจะถามคำถามนี้หรอกเพราะว่าดูตั้งแต่ออกจากบ้านมาไม่มีเวลาว่างเลย
ใช่ครับ ครับ
<laughs> ดูแต่ละเรื่องแต่ละเรื่อง
แต่ถ้ามีเวลาว่างก็จะอยากจะไปเรียนเพิ่มเหมือนกันฮะครับ
ค่ะ สุดยอดอะสุดยอดมากๆเลยอ่ะคุยกันถึงเรื่องของหนังไปพอหอมปากหอมคอละคราวนี้มาคุยถึงส่วนประกอบของหนังบ้างดีกว่าแน่นอนว่าซาวด์แทร็กประกอบละครเรื่องนี้มาโอ้โหประกอบภาพยนตร์เรื่องนี้มานี่แบบว่าโอ้โหเก่งมากกับเพลงนี้ใครเป็นคนแต่งอะคะ
ครับ เอ่อทางผู้กำกับ เขาเป็นคนมีเพลงอยู่แล้ว
อ๋อมีเพลงเตรียมไว้แล้ว
คนรู้จักของผู้กำกับเขาแต่งมาครับ
ค่ะ อ๋อ
ก็คือคนที่เขารู้จักแต่งมาแล้ว
ค่ะ
แล้วเขาอยากให้พระเอกของเรื่องเนี่ย
อืม
ร้องเพลงนี้สัญญารัก
อ๋อ
อ่า
ก็เลยในเมื่อได้ตัวแสดงว่าเป็นพระเอกแล้วนี่ก็ให้พระเอกถ่ายทอดได้เลยถูกไหมคะ
ใช่อ่ะแล้วด้วยเขาต้องการที่พระเอกร้องเพลงได้ด้วยแล้วเราก็ได้พอดีเขาเลยบอกว่าโอเคงั้น
อ๋อ คุณสมบัติครบถ้วน
ให้เพลงทางทูมาทำเลยอะไร
อืมคุณสมบัติครบถ้วนทีเดียวยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวนะเนี่ยคุณบูมเนี่ย <laughs> ไม่ธรรมดา
อ่าก็ถือว่าโชคดีเพราะว่าเพราะเราก็เคยคิดเล่นๆเหมือนกันว่าอยากจะร้องเพลงประกอบละครที่เราเล่นหรือว่าประกอบหนังที่เราเล่นอะไรเงี้ย
ค่ะ อ่าฮะค่ะ
แต่พอมาเพลงนี้แล้ว
อ่าฮะ
มันรู้สึกว่าเฮ้ย มันก็เจ๋งไปอีกแบบอะไรเงี้ย
ก่อนก่อนหน้านี้เต๋าเคยได้ร้องประกอบหนังหรือว่าละครมาบ้างหรือเปล่าเนาะ
มีแต่
มีไหมมีไหมคะ
ใช้เพลงของเราที่อัดเป็นซิงเกิลแล้วไปประกอบเป็น
อ๋อ
เป็น อ่า Coffee Prince ของ Coffee Prince ใช่ครับ
เป็นเป็นเพลง ประกอบละคร หรืออ่าหรือว่าภาพยนตร์ถูกไหมคะเป็นเพลงของเราเองในอัลบั้มของเราเองอ๋อ
ครับ เป็นเพลงของเราเองใช่ครับแต่ว่านี่คือเพลงนี้ทำเพื่อหนัง
ค่ะ อืม โดยเฉพาะเลย
เรื่องนี้เลยใช่ครับ
ค่ะแล้วก็ให้เรามาเล่นเป็นพระเอกแล้วก็ร้องเพลงนี้ด้วยซะเลยนะคะ two in one เลยทีเดียวคุ้มนะเนี่ย
ครับ ครับ <laughs>
<laughs> เกินคุ้มอีกอ่ะโอ้ไม่ธรรมดาเลย
ขอบคุณครับก็จะได้มีผลงานให้แฟนๆได้ได้ฟังกันด้วยแล้วก็ได้ชมกันด้วยสองอย่างเลยทั้งฟังทั้งชมนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ถูกต้องโอ้โหสุดยอดอ่ะยังยอมรับเลยการตลาดสมัยนี้เจ๋งจริงๆ
ครับ <laughs>
<laughs> เพลงนี้ถือว่าอยู่ในอัลบั้มของตัวเองด้วยไหมคะ เป็นเพลงพิเศษไหม
เอ่อเพลงนี้เพลงนี้ก็เป็นซิงเกิลครับเป็นซิงเกิลเป็นซิงเกิลเหมือนกันครับ
อืม ค่ะเป็นซิงเกิลเปิดตัวหนังด้วยเนาะ
ใช่ครับเป็นซิงเกิลก่อนครับ
ค่ะ ค่ะนอกจากจะเปิดตัวเอ่อเป็นภาพยนตร์ประกอบเอ่อเป็นซาวด์แทร็กประกอบภาพยนตร์แล้วเนี่ยจะมีโอกาสได้เห็น เอ็ม วี เพลงนี้บ้างหรือเปล่าเอ่ยหรือว่าจะเป็นหนังไปเลยอืม
เอ็ม วีเพลง ไม่ต้องรอนานเดี๋ยวเย็นนี้ได้ดูแน่นอนครับ
<laughs> เอาจริงดิ <laughs> วันนี้เลย
ในรายการสยามเด็กเล่น
อ๋อวันนี้เป็นวันแรกที่ภาพยนตร์สามารถเข้าฉายให้ทุกคนชมถูกไหมเข้าโรงใช่ไหมทุกโรงภาพยนตร์เนี่ย
เข้าโรง ครับ แล้วก็ เอ็ม วี ปล่อยวันนี้ด้วย
โอ้โห สุดๆอ่ะ <laughs> เดี๋ยวจะแอบดูวันนี้แล้วแน่นอน
ครับ <laughs> ฮะ
ไม่บอกดีกว่านะว่าเป็นยังไงเดี๋ยวไว้ให้คุณผู้ฟังได้ชมเองเนาะ
ได้เลยได้เลยเนี่ยครับเนี่ยหกโมงเย็นน่าจะได้ชมกันแล้ว
เออ อ่าอีกไม่นานเกินรอไม่นานเกินรอไม่กี่ชั่วโมงแล้ว
ครับ ครับ
ก่อนหน้านี้ตัวเต๋าเองได้มีการ plan ไว้บ้างหรือเปล่าเอ่ยว่าจะมีซิงเกิลใหม่ออกมา ซึ่งสมมุติว่าไม่ได้เกี่ยวกับหนังนะสมมติว่าไม่ได้เล่นหนังเรื่องนี้อืม
อ๋อ ก็ตอนนั้นยังไม่มี plan ครับ ยังไม่มี
ค่ะ
plan ว่า
อืม
เราจะมีซิงเกิลเพราะเราเพิ่งปล่อยเพลงอย่าทำให้รักออกมาเอง
อ่าใช่ก่อนหน้านี้
ตอนนั้นห่างกันไม่กี่เดือนเองสองสามเดือนฮะ
ถูกกระแสตอบรับก็ยังดีเราเพิ่งคุยกันไปนี่นา
ใช่ใช่ครับ แล้วก็ก็ยังยังยังรอแบบอ่า
<laughs> ค่ะ
feedback จากอย่าทำให้รักอยู่ เพราะตอนนี้ก็
ค่ะ
feedback ดีมากเลยนะครับ ยอดวิวใน YouTube ก็ก็ขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ขึ้นทุกวัน
อืม
พอผมเวลาแบบไปทัวร์ต่างๆ แล้วพอคนได้ฟังแล้วคนเขาชอบแล้วก็ก็มาเข้ามาดูใน เอ็ม วี อะไรเงี้ยฮะ
ค่ะก่อนหน้านั้น
ก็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 ดีครับ
ใช่ก่อนหน้าเข้าชาร์ตของเราไปด้วยเหมือนกันแล้วก็ซิงเกิลประกอบภาพยนตร์เรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันไพเราะมากมายโอ้โหสุดยอดอ่ะ <laughs> อ่ะซิงเกิลต่อไปถ้าไม่เกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยจะได้ฟังอีกเมื่อไหร่เอ่ยมีคิวไหม
ครับ อ่า <laughs> อ่าตอนนี้ก็มีคุยคุยแล้วบ้างครับ
ค่ะ
มีคุยคุยแล้วครับสำหรับซิงเกิลใหม่ก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะฮะว่าจะเป็นยังไง
อืม อือฮึ
นะครับผมแต่ตอนนี้ก็ดูหนังก่อนนะ
ต้อง เรื่องกันนะอันนี้ให้
<laughs> กับฟังเพลงนี้ก่อนนะครับ
อ่าฮะใช่อ่ะให้เต๋าได้เชิญชวนสักนิดนึงกับทั้งหนังทั้งเพลงเลยสองอย่างรวมกัน two in one เลยค่ะ
ครับผมก็สำหรับภาพยนตร์นะครับ วันนี้เข้าโรงแล้วนะฮะก็ฝากแฟนๆด้วยนะครับ ไปติดตามกันได้นะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องประโยคสัญญารักนะฮะก็เป็นเรื่องราวความรักในชีวิตจริงนี่แหละ
ค่ะ
แล้วก็อยากให้ไปดูกันว่า ผมคิดว่ามันน่าจะโดนกับชีวิตคู่ของใครสักคนอ่ะไม่คู่ใดก็คู่หนึ่งหรือไม่ไม่ก็บาง
ค่ะ อืม
dialogue หรือบาง
ค่ะ
บางคำพูด
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยครับผมน่าจะโดนกับชีวิตของคุณแต่ละคน
อืม
อย่างเงี้ยฮะแล้วก็จะมีประโยคเด็ดของหนังเรื่องนี้เลยที่แบบว่าผมอ่านประโยคนี้ปุ๊บหนังเรื่องนี้ต้องเล่นให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม จริงดิเราเราไม่ต้องบอกดีกว่าเดี๋ยวให้ไปค้นหาคำตอบ
มันมัน มัน มันเป็นประโยคขายของหนังเรื่องนี้เลยอะไรเงี้ยฮะ
<laughs> อ๋อ
ใช่ครับผมแล้วก็
มีหน้าล่ะอืม
ใช่มันอยู่ในตัวอย่างหนังด้วย
ค่ะ
อยู่ในตัวอย่างหนังด้วยไปดูได้ใน YouTube นะครับ
อื ม
ฮะแล้วก็ฝากฝากเพลงนี้ด้วยสัญญารัก
สุดท้ายค่ะ อ่า ค่ะ
ดาวน์โหลดเพลงก็โหลดของแท้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ใครที่ใช้ซิมโทรศัพท์ True Move นะครับ ง่ายๆเลยสบาย
อืม
กดสอง สอง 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 สองสี่ตัว
อ่ะ พี่ไฟก็ใช้อยู่
โทรออกอ่าโทรออกแล้วดาวน์โหลดได้เลยสัญญารักรับรองว่าคุณภาพเสียงนี่สุดยอดมากของของก๊อปของของแผ่นผีนี่คุณภาพเสียงไม่ดีเท่าเท่าของจริงครับ
<laughs> ใช้อยู่ โอเค ของแท้ โอ้ยก็ภาวนาตลอดเวลาบอกแฟนคลับอยู่เสมอว่าให้อุดหนุนศิลปินเถอะยอดเพื่อนบ้านเขาศิลปินต่างประเทศนี่ยอดขายยอดก๊อปปี้เขาเพียบเลยของเราไม่มียอดขายไม่มียอดก๊อปปี้เป็นแสนไม่
อ่า จริงจริง
work เนาะ
ถ้ายอดขายไม่มีก็คงไม่มีเพลงออกมาให้ฟังอีก่แล้วแหละ
ใช ค่ะต้องให้กำลังใจศิลปินนิดนึงเนาะ
<laughs> ครับ
โอเคติดตามผลงานของศิลปินจากฝั่งทรูหรือว่าตัวเต๋าเองได้จากที่ไหนบ้างเอ่ย
ก
ช่องทางไหนบ้างครับ
็ Twitter ไอ จี ก็ได้ครับ Twitter กับ
ค่ะ
Instagram
ค่ะ
ก็ไปเต๋าเพียงพอเลยครับ T A O
ค่ะ
T H I A N G P H O R ครับผมเต๋าเพียงพอหรือว่า
อ๋อ ค่ะ
ทาง Facebook ก็ เอ เอฟ Channel ครับผม
ค่ะ ก็จะมีศิลปิน
แฟนเพจ
โอ้โห ทุกทุกตั้งแต่ทุกรุ่นแรกๆเลยเนาะจนถึงรุ่นปัจจุบัน
ใช่ครับ
<laughs> ให้ได้ติดตามผลงานกันนะคะ ไว้ว่างๆ
ครับผม
อยากจะให้เต๋าได้มีโอกาสมาทักทายกันที่ห้องส่งซันชายที่ภูเก็ตบ้างนะคะ
ได้เลยครับยินดีเลย
เนาะ โอเคช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยยังไงก็ฝากให้รักษาสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยกันแล้วกันนะคะ
ครับ ครับพี่ฝ้ายด้วยครับผมขอบคุณพี่ฝ้ายมากนะครับ
ครับผม ค่ะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ